ที่ฟังมามันเหมือนเราพูดประเด็นที่แบบ เราถูก bully เนาะแต่มันก็มีแวบขึ้นมาในใจว่าจริงๆเราก็เคย bully คนอื่นเหมือนกัน มันไม่ได้แบบเป็นฝ่ายที่เราโดนกระทำฝ่ายเดียวแต่ว่าเหตุการณ์ที่เราเลือกจำอ่ะมันมักจะเลือกจำแต่ว่าสิ่งที่เราถูกกระทำอะไรเงี้ยถูกรีดไถเงินอ่ะตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาลอ่ะเรารู้สึกว่าคำพูดอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างสำคัญก็แบบเหมือนอยากให้กลับมาให้คุณค่าหรือ กับคำพูดที่เราจะสื่อสารออก
เราไม่ควรที่จะปล่อยให้เด็กต้องเผชิญหน้ากับมันกับเหตุการณ์เหล่านี้เอง แล้วพอเด็กเป็นอย่างนี้เกิดหัวหน้าแก๊งขึ้นมามากๆ เกิดอะไรขึ้น ผู้ใหญ่ก็มาต่อว่าเด็ก เด็กก็ถูก bully ซ้ำมาด้วยระบบทางสังคมอีก แต่เราไม่เคยมาฟังเขาจริงๆ เราไม่เคยมาดูแลเขาจริงๆ เราไม่เคยมาอยู่เคียงข้างเขาจริงๆ แล้วเราก็พยายามจะใช้อำนาจกดทับเขาอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่จริงๆแล้วว่าถ้าเราช่วยเขาเนี่ย เราอาจจะทำให้เขาตระหนักในอำนาจของเขาเองเนี่ย แล้วเขาอาจจะลุกขึ้นมาปกป้องคนที่ทำร้ายเราเนี่ย แท้จริงแล้วเขาเหล่านั้นเนี่ย ล้วนเคยถูกทำร้ายมาก่อนทั้งสิ้น 100% เคยถูกความรุนแรงมาก่อนทั้งสิ้น ไม่เคยมีใครไม่เคยถูกความรุนแรง แล้วเรียนรู้ความรุนแรงได้โดยกำเนิด เพราะความรุนแรงไม่ได้เติบโตมาโดยสัญชาตญาณของมนุษย์ ความรักต่างหากที่เติบโตมาโดยสัญชาตญาณของมนุษย์
นอกจากที่แบบเพื่อนเพื่อนที่มีท่าทีต่อเราแล้วอ่ะมันลามไปถึงครูด้วยพอพูดถึงเรื่องการแบ่งแยกนึกอีกช็อตนึงถัดมาคือทั้งห้องมีประมาณ20กว่าคนเนี่ยหนูจะเหลือหนูกับเพื่อนอีกคนนึงที่ไม่ถูกเลือกให้ไปเต้นครูแบบบอกขี้เหร่ไงขี้เหร่หน้าตาขี้เหร่เต้นไม่ได้
ที่จริงทักษะที่จำเป็นที่สุดที่ควรจะมีในศตวรรษนี้ก็คือทักษะการสร้างทางเลือกให้กับตัวเองเนาะเด็ก ถ้าเขาถูก bully อ่ะมันมีวิธีไหนบ้างที่เขาจะดูแลตัวเองได้1 2 3 4 5 6ลองทำอันที่1ลองทำอันที่2ลองทำอันที่2ถ้าทางเลือกเช่นไปหาครูทางเลือกที่1ไปหาครู2หาเพื่อน3แล้วก็วิเคราะห์ทางเลือกแต่ละทางว่าทางไหนที่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดที่มันจะไม่พาให้ตัวเขาไปตกอยู่ใน ทางเสี่ยง
คือทุกคนไม่คุยกับเราเลย แบบ จะคุยกับเขาเขาก็ไม่คุยกับเราเขาก็เดินหนีเดินลุกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะเราควรทำให้ environment หรือว่า ecosystem อะในสังคมของเราอะ ให้มันตระหนักเรื่องนี้ให้มากขึ้น ไม่ใช่การเพิกเฉยหรือการแบบบูลลี่เป็นเรื่องที่แบบธรรมดาของเด็กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่